นั่งเรือข้ามฟาก บรรยากาศกินหมูกระทะ ดู สวัสดีครับทุกคน <laughs> เสียงยังเพิ่งเพิ่งตื่นเลย วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนไปเที่ยว เวียงจันทน์นะครับ ตอนนี้ก็เวลา เจ็ดโมงครึ่ง กำลังนั่งแท็กซี่ไปสนามบินสุวรรณภูมินะครับ
ทริปครอบครัว
อ่า เป็นทริปครอบครัวนะครับ ป่ะ การบินไทยลำนี้นะครับ ที่เราจะนั่งไปเวียงจันทน์
ขาเข้าล่าช้าครับและทางสายการบินคาดว่าจะเรียนเชิญท่านผู้โดยสารขึ้นเครื่องภายในเวลา ยี่สิบ นาทีหลังจากนี้ครับ ยี่สิบ นาทีหลังจาก
ฝั่งนี้คนยังไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่าเขายังไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ขึ้นเครื่องมาแล้วนะครับ ใช้เวลา
ชั่วโมงสิบนาที
<laughs> ใช้เวลาบินก็ประมาณชั่วโมงสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สนามบินวัดไตเวียงจันทน์เลยนะครับ
Decompression, oxygen mask will automatically released from the
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่สนามบินวัดไตเวียงจันทน์แล้วนะครับ เอ่อใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่งชั่วโมง โอเค ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่รถตู้นะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งรถตู้ต่อไปเมืองเฟืองอีกประมาณ สองชั่วโมง ระหว่างนั่งรถไปถ้ามีอะไรดีๆ เราจะแวะถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะแวะกินข้าวก่อนนะครับ นี่เป็นอันนี้เป็นร้านอาหาร สไตล์แบบเหมือนเหมือนบ้านเลย
ลองเอาเบียร์อะไรกินได้
เอาเบียร์ใช่ไหมคะ
อ่ะในในบอกไม่กิน
ปลาเคิงค่ะ
ครับครับ
สาหร่าย
ที่มีอะไรป่ะรู้ไว้กลับไปคุยได้
เห็นไม่ดีเหรอ
ครับครับครับ
ถ้าถ้าซื้อเป็นซิมซิมโทรศัพท์
ได้ค่ะร้อยหนึ่งร้อยร้อยแต่สัญญาณมันจะช้ากว่าของเรา
หรอ
ก็ซื้อก็ได้ค่ะ มีปลา
ก็คือมีไก่อันเดียว
มีไก่อันเดียว
อาหารมื้อแรกที่สปปลาว
หนูทานได้ทุกอย่าง
ทานได้ทุกอย่าง
ยกเว้น
กินข้าว แต่หอมนะ
ข้าวเหนียวนิ่ม
อันนี้อะไรต้มปลา
ต้มปลา อร่อยอ่ะข้าวเหนียวอร่อย ข้าวเหนียว
ลองยัง ลองเลยไม่เหมือน
เหมือนบ้านเรา
เดี๋ยวลองข้างนะ
เหมือนเขาใส่
ต้มยำเหรอ
ใส่สับปะรด ใส่สับปะรด คืออะไรอ่ะ
รสชาติ รสชาติ
รสชาติครับเหมือนมีสับปะรดอยู่ด้วย
อร่อยไหม นี่ปลา ยำปลา
ลาบปลามาลาบปลามั้ง
เอาสาลายนะ สาลาย
พอแล้วนะคะอร่อย สาหร่ายเนี่ยเป็นหน้าฤดูด้วยนะ นี่ เอาไหมอันนี้ หนูเอาผักใส่ เดี๋ยวพี่ใส่ปลาให้ ไปถึงอะไรนะอาเป๊กเขาจะกินเมี่ยง
ขอถุงหน่อยนะ ใกล้นะ ให้ดูให้ดูใกล้ๆนะ พอแล้วเนี่ย
ชื่อชื่อร้านอะไรฮะ
โดยน้อย
โดยขน้อย อ๋อ โดยขน้อย
แล้วปู่อ่ะ
ชื่อร้านนี้นะครับ อาหารอร่อยมาก
นั่งรถไฟได้เลยเดี๋ยวนี้รถไฟ วิ่งยาวไปเลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องขับรถไป ทางเก่าที่ยังไม่ดี
สวัสดีครับ เราก็ใช้เวลาเดินทางมาประมาณ สองชั่วโมงกว่า ตอนนี้เรามาถึงเมืองเฟืองแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอเรือมารับเราข้ามไปฝั่งนู้น เราไปพักอยู่ฝั่งนู้น
นี่เรือของเราสีขาวนี่นะ
โอเค อ๋อ นี่เรือมาแล้ว
บุ๊กพาพาตะอ้อนไปพาตะอ้อนไป บุ๊กเอ้ยตะอ้อนจูงบุ๊กไปไม่ใช่บุ๊กจูงตะอ้อนนะ
อ่
มาทีละคน ไปปุ๊บไป ไปไป
ตอนนี้เรากำลังจะข้ามฟากเพราะว่าเรานอนแพอยู่ฝั่งนู้นนะครับ แต่อากาศมันไม่เย็นเนาะ
เดี๋ยวโอ้โหใจเย็นลูก
ห้ามเลยนะ
มีขาวเป็นส่วนตัว
อันนึงมีห้องน้ำกับไม่มีห้องน้ำ
อ๋อของ
อ๋ออันนี้ไม่ อ๋อ ถึงแล้ว นี่ ที่เราจะนอน
ใจเย็น
วิวสวยมากเลยดู อ่าเอ๊บเอ๊บ
ระวังพ่อ
ระวังศีรษะระวังศีรษะ ระวังศีรษะระวังศีรษะ โอ้บรรยากาศดีมากเลย วิว ดูบรรยากาศ ตอนประมาณหกโมงเย็นนะครับ ว่า ดู สวยมาก มีแพด้วย
อันนี้น้ำเก๊กฮวยเหรอ ทำไมมันมีแฟลชเฉย
ไอ้ยา ไอ้ยา บรรยากาศกินหมูกระทะ ดู เอาย่างสิครับน้องน้องน้องย่างสิครับ
ค่าลูกละร้อยทำไมเอาลูกสาว เอาแบบน่ารักเดี๋ยวพี่เผลอ
สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วนะครับ ที่เราอยู่เมืองเฟืองนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เวลาประมาณหกโมงเนาะ การตักบาตรที่ลาวหลักๆก็จะมี ข้าวเหนียว น้ำเปล่าขนม แล้วก็ snack ทั่วไปนะครับ แล้วก็มีธูป หลักๆก็จะมีอันนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะ
พระเบียง
อ๋อพระเบียงพระเบียงนะครับ ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายก็ต้องใช้พระเบียง
ใช่ค่ะ ให้เหลือท่อน
เดี๋ยวจะมีพระล่องเรือมานะครับ เราก็เลยรอใส่บาตรตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน
ปลาปลาใครก็ได้ใส่
บรรยากาศเป็นไงบ้างครับ
โอ้ยกัดเยี่ยม
แอร์หนาวเลยต้องปิดอ่ะ
อ่าเด็กชายวัฒนาบรรยากาศเป็นไงบ้างครับ
ดีมาก
ดี บอกดีอย่างเดียวไม่ได้ต้องมากๆเลยอ่ะ
มาก
อ๋อ นี่น้องไม่น่าตื่น
อภิวาทานาสิริสานิจังวุธาปัญจายิโนจัตตารโอธรรมาวะทังสัพเพเทวาอนุโมทันตุ ขอให้ทุกที่เจริญพรนำ
ดูข้างหลังอายน้ำมันขึ้นเลยนะฮะ แต่ตอนนี้ พระชุดแรกผ่านไปแล้วนะครับ ก็รออีกชุดที่สองชุดที่สามมาเรื่อยๆนะครับ ดู ข้างหลังดิ ยิ้มแย้มแจ่มใสหน่อย
อ่า love อ่ะ love อย่างนี้พอทำ love เลยต้องยังไงอย่างนี้อย่างนี้
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ดูในใจ
ดูในใจนะ
เออกินไหมพี่
อาหารเช้านะครับ นี่เป็นอะไรข้าวต้ม
อืม เมื่อเลยลูก
มันลื่น
นี่หนูใช้นี่ตอกได้เลย เดี๋ยวจะมารีวิวที่พักเมืองเฟืองให้ดูนะครับ เป็นที่นอนบนแพนะครับ ก็เล็กๆไม่ได้ใหญ่นะครับ ห้องแอร์ ห้องเล็กๆเลย ห้องน้ำ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มองออกไปก็จะเป็น วิวแม่น้ำประมาณนี้นะครับ นั่งเรือข้ามฟาก <laughs> อันนี้เป็นแพที่เรานอนนะครับเมื่อคืน ตอนนี้เราก็แวะมาทำบุญนะครับ วัดสินไซธาราม
อันนี้เป็นจุดทำบุญดอกไม้นะคะใบ
มันยังมีหมอกอยู่นะฮะ อากาศดีมากเลย
แคนแคน
ตอนนี้ ใส่สิ้นอย่างนี้อ่ะ
เออ
<laughs> อ๋อ ใส่ผ้าถุงแล้วก็โลบผม
เดี๋ยวต้องใส่ผ้าถุง
ดอกไม้นี่เท่าไหร่นะ
ร้อยหนึ่ง
อ๋อร้อยบาท
ร้อยบาทจ้า
โอเค
ร้อยบาทก็เท่าไหร่นะ
หมื่นกีบค่ะเป็นเงินลาวหกสิบพัน
หกสิบพันกีบ ก็หกหมื่นกีบ
เลยนะเนี่ย
อ่า
เทียน
ซื้อของไหว้เขาหกหมื่น
มีบายสี
ไม่ธรรมดา
เศรษฐีจริง
เศรษฐีใช้ตังค์เป็นหมื่น
หกหมื่น
หนูอยู่ที่นี่หนูรวยไง ที่นี่
ๆ
คนรวยเลย
ใช่คมตะตอดได้
ดอกไม้
เยอะกว่าเขาดอกไม้
ใช่ มันเป็นคอลเลกชัน
แต่เรายังต้องเข้าไปข้างในนู่นนะครับ เดี๋ยวเราพาไปไหว้พระนะครับ อากาศเป็นไงมั่ง
ดีมากดีมาก อากาศดีเย็น เย็นสบาย เหมาะกับการท่องเที่ยว
เหมาะกับการท่องเที่ยว เราจะมาอีกเปล่า
ตั้งใจถ้ามีตังค์ก็จะมา
อันนี้เขากำลังทำเป็นกุฏิวัดนะครับ สวยมากดู กำลังสร้างอยู่ มาบวชที่นี่ดีไหม ดูบรรยากาศดีมาก ดูภูเขา
ไม่เข้าอ่ะ
ดู
ตั้งนะโมก่อนนะโมสามเทื่อแล้วก็บอกว่ากันน้อย ได้นอนนำหมาได้มีกระตา บายสีขันห้า สถานอยู่สถานที่แห่งนี้อยู่วัดอุทัยยารามแห่งนี้เขาเอาไปแล้วสาธุสาธุแล้วปวงแล้วก็ได้บุญเด้อกันหน่อยเด้อ
สาธุ
ประโยชน์เขาเอาบูชามาบักเพลง
สาธุสาธุหน่อยนะคะ
เอาเจอเอาไปใส่ให้ด้วย
เดี๋ยวไม่มี
แต่เอานุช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 
เจอเจอแจ็คพอตอีก แล้วนั่นไงมันมีอะไร เย้ กระเป๋า
เรียบร้อย
ขอให้ช่องปังๆพูดด้วย
ตอนนี้เราก็ไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปเมืองเฟืองเราก็จะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว อี พี สอง เราจะไปวังเวียงนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ บ๊ายบาย
เจอกันที่วังเวียง
<laughs>